มามามา
ไม่ยังไงพี่น้องคือฟ้าวพี่น้อง คือฟ้าวเล่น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  มาทันมาทันมาทันทันบ่ เอ้า เร็วเร็วเร็ว ไปไปก่อนไปก่อน
เดี๋ยวครับแป๊บเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างเครื่องข้างเครื่องแป๊บเดียวครับ
ศิลปินเข้า
รอก่อนรอก่อน
เหลือเป็นอีกบางส่วน เพราะว่าคู่ชีวิตของเขา
เดี๋ยวแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวแป๊บเดียว
และวันนี้ได้ยินข่าวว่าเซอร์ไพรส์พิเศษ
แป๊บเดียวครับแป๊บเดียว
ไม่หนังผู้ใดเป็นยังเย้
ขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาต ผู้ใหญ่บ้านมาสาของหมู
ผู้ใหญ่แป๊บแท้
ผู้ใหญ่บ้านมาสาของหมูครับขออนุญาตขออนุญาต
ผู้ใหญ่บ้านมา
ขออนุญาต ขออนุญาตหลายๆครับ
Happy birthday to you
ครับขออนุญาต ขออนุญาตพี่น้อง FC แฟนคลับนะครับทั่วโลกเด้อ นะครับมาสากหมู มื้อนี้นะครับถือว่ามาอวยพรวันเกิดให้กับน้องชายหนุ่มโจยมนินทร์ผู้บริหารที่นั่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผู้ใหญ่บ้านสายตรวจค่ายากอยู่มื้อนี้ มาสากหมูครับสีมาเซอร์ไพรส์ มาเซอร์ไพรส์น้องชาย น้องชายหลานะครับบ่มีแนวสิให้ ไอ้บ่มีเงินมีทอง ที่สิให้มื้อนี้ มีแต่ใจ มีแต่หัวใจคือจังคุณพ่อสงกรานต์นาวงศานะครับ แล้วก็สีมอบของขวัญชิ้นพิเศษ นะครับ นะครับ ช่วงนี้เอ้ามาทีมงาน เสี่ยวผู้ใหญ่บ้านสายจวดมื้อนี้มอบของขวัญให้กับหนุ่มโจยมนินทร์ บ่มีหยังหลายดอก เอานี่ละแทนเค้กวันเกิด
โอ้ หอมเนี่ยก็เสื้อไผ่ดีว่ะเมียงค่าเนี่ย
มาเซอร์ไพรส์
ของคุณเนี่ย โอ้ มันก็สุดยอดแล้วเนาะเจ้าสุดๆไม่เมียง
ไม่มันมาเลย
อยากกินมาได้ก็ต้องหาไอ้แล้วไอ้มาตำยังไงกินเนี่ย
โอ้ยหอมตีดังเพื่อนๆเลย
มีมูลค่าอยู่100,000เลยจาน
เนี่ย โอ้ยมันหลายกว่านั้นเนี่ย ตั้งใจเนาะตั้งใจเลย
ที่เด็ดเลยที่เด็ด
Happy birthday to you เอา
ซ้อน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 
น้ำลายแตกเอาไปละ ลงช่วยเอา ขอบคุณพี่น้องครับเอา จวด ที่สุด
อยู่นำกันไปโดนๆนะครับหักแพงซ้ำพอซ้ำแม่ซ้ำไอ้ซ้ำไส้
นี่ครับ
ทุกคนครับทีมงานเฮา
มาเซอร์ไพรส์น้องไส้นะครับมื้อนี้
ขอบคุณครับ
ที่ว่าเป็น
ถือว่าเขาปลอดภัยตามมาตรการ
ของขวัญชนิดพิเศษ
นะครับท่านนั้น
ซีมไป
นะครับ จังหวัดนะครับ
ซีมเด้อ
ไม่ผู้ใดเห็นได้นี่
ลงไปกินข้างล่าง
ขอบคุณครับน้องๆเด้อทุกคน
นี่ อะไร อะไร
เอ้ย
นี่จวดครับ
แม่
คุณแม่สวัสดีครับเอ้า
ขอบคุณครับมาเดียวขอบคุณหลายๆครับ
โอ้สายจวด
ปาดโพดโพบักบ่บักแตงจวดจาดฟาดบึ้ม
มาเดียว มาเดียวกับนี่
พานนะ
วันนะวันนะ
เอามาหลุดเถอะเอามาหลุด
โอ้เอานะ
เอา พระเอกหน่อย
เอาเนาะ
อันแล้วเบิ้งได้คอยว่าหาวเนาะพะนะ
เอาครับเนาะ
รู้สึกว่าสมือนี้
แม่คอยแม่คอยแม่คอย
นะครับ พออยู่ใกล้ชิดกันก็
แม่คอย
เกิดความหักบุกลุกนะครับบ่เห็นหน้า
แม่คอยแม่คอย
ก็ต้องถามหาตลอดใช่
จวด
ได้หัวใจนุ่มโจไปแล้วบุกลุก โอเคครับหักแพงได้หลายๆนะ
เอานี่ครับบรรยากาศตอนนี้อยู่บนเวที
ขอบคุณครับ
ของทีมงานนะครับ
คุณพี่ใหญ่นะ
แมวล่าเบิร์ดเดย์ลำเพลินออนไลน์นะครับตอนนี้
อันนี้ก็เรียกว่าพี่ใหญ่นะพี่เสียมงคลชัย
ที่
นะครับพี่ใหญ่ของน้องๆนะครับ
มา เสื้อไฟหนองไส้หนุ่มโจในวันนี้ครับ
คือ อย่างที่เอิญพี่ใหญ่พี่ใหญ่ก็คือคนที่ นะครับสุดยอดของศิลปินสุดยอดของนะครับขอบคุณนะครับน้องลาย นะครับอยู่ดีแห้งครับ
ขมอบขมอบ
ขอบคุณครับน้องเอไทยน้ำเมืองสาวสวยแห่งบ้านสาวน้อยเจ้าของก๋วยเตี๋ยวเรือบางโพ
มืออื่นเจอกันแน่นอนครับผู้ใหญ่บ้านสายจวดครับ บรรยากาศตอนนี้ครับ มื้อนี้พอดีติดภารกิจรับแขกหลายครับเดี๋ยวมื้ออื่นมาพอครับ
ขอบคุณน้องบุ๋มนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านสายจวดในบทบาทลีลาใส่ชุดเพชรครับพี่น้อง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ น้องบุ๋มนะครับอยู่ดีแห้ง
FC แฟนครับขอกำลังใจครับผม
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ โอ้วันนี้ไลฟ์สดนะครับ โดยทีมบ่าวผู้ไทยน้องนุ่งนะครับบ่ทีมกัน นะครับขอบคุณครับ ขอบคุณทีมไลฟ์สดบ่ว่าจะเป็นทีมของวงอินดี้สมายนะครับพร้อมสายสู้พร้อมน้องๆเราสู้ด้วยกันมาแนวล่านะครับ สู้มาหลายๆมือแล้วนะครับต้องขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลัง ขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลังนะครับ
หนุ่มโจกำลังขอบคุณ
ขอบคุณครับ หักแพงเด้อน้องหลาเด้อ
แฟนครับ
ครับ
ทีมงาน
ปกติแล้ว งานทุกปีพี่น้องแขกผู้มีเกียรติพี่น้องสิมาร่วมอวยพรหลายแต่ปีนี้อยู่ในวงที่จำกัดนะครับ ในวงที่จำกัดและศิลปินพี่น้องหลายผู้หลายคนอยากเห็นอยากเซอร์ไพรส์เอามาจากบาทในสักก้อนผู้ชีวิตเพิ่นสิเบาอีหยัง
นี่ครับที่ว่า เรียบร้อยครับเสื้อไผ่น้องไส้นะครับเสื้อไผ่น้องไส้ นะครับคือตำเมียง
เอาพักกันไปแล้วไปเลยผู้ใดใส่สุดเพชรมาดียังหาว่าแหลมมาท่านเห็นนะครับ
สูตรพยาบาลสายจวดครับ มาครับพี่น้องมา
เอาจะเข้าไปไหมล่ะ
เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศด้านหน้าครับ
ใส่มายังโลโซ่
ตามมาครับ
ใช่นะครับวันนี้มาเซอร์ไพรส์น้องโดยตรงเลย
แล้วก็นี่ สั่งตรงครับบินตรงมาแต่เมืองนอกโดยเฉพาะเลย
พี่ใหญ่ของน้องๆนะ
ถือว่าเป็นบุญตา
ป้า
ที่ได้เห็น เป็นไรรู้สึกว่าค่ายวะ
ป้า
ในรอบแต่เกิดมา คันคุณพ่อสงกรานต์อยู่บ่ได้ใส่เลยครับเพราะว่าหยัง
ป๋าอำนาจครับป๋าอำนาจ ป๋าอำนาจ
เราว่าหนี
พี่ชายไง
เจ้า
แม่นว่าเร็วเบิ่งคักเราภูมิใจได้ยิ้ม ผ่านมาทางผม
ป้าดไอ้ข่อยเป็นบ่าวนั่นยังคือโพดแต่ว่า
แต่ว่ายังมีอีกบุคคลหนึ่งที่ยังไม่ได้อวยพร คู่ชีวิต คบกันมา20 กว่าปีคือว่าสันได้ยินข่าว แล้ววันนี้มีเซอร์ไพรส์พิเศษคนที่อยู่ข้างหลายผู้หลายคนกล่องซุ่มไปเบิ่งพี่น้องครับ ซุ่มไปเบื้องหน้าข้างๆเบิ่งดูเอาว่ามันสิเป็นนางเอกใหม่ซะบ่บัดที่นี้ไหม
ฟังทางคุณครับแม่ครอบครัวลำเพื่อนครับ
ติดต่อไว้ไปเซ็นสัญญาไว้ไป
แม่ นี่คือครอบครัวทายาท
แอนอรดีครับแอนอรดี
ไปหมู่
ครอบครัวสาวน้อยเพชรแพงครอบครัวลำเพื่อนโดยตรงเลยนี่เด้นี่ครับ
แสดงว่าเลือกว่าผิดเพิ่นว่า เห็นมือนี้เพิ่นว่าเลือกคนบ่ผิดครับเพิ่นว่าอ่ะ
เบิ่งเอาครับผู้ใด ผู้ใดครับพี่น้องเบิ่งเอา
คนที่อยู่เคียงข้างกายร่วมสุขร่วมทุกข์
ป๋าอำนาจพี่ชายใหญ่หมู่ครับ
ฟันฝ่าอุปสรรคกว่าสิมาฮอดมือนี้
ไปตั้งพุ่นสุดแดงๆกสิแม่นผู้ใดเนาะ
กว่าที่จะยืน อยู่คู่ชีวิตนี้
สร้างไพ่มงคลสตูดิโอครับนี่โอ้
นี่หยังบอก ผู้อยู่ข้างๆ
อยู่ตรงกลางกสิแม่นพี่ชาย
ให้พี่เสือสีชมพูนี่แหละผู้เลือกมากนี่แหละ
เสียอุด
อวยพร
หนูพันธ์วิเศษศิลป์ครับเนี่ย
ให้กับคู่ชีวิต
นี่ครับถือว่าเป็นบรรยากาศใหม่ๆ
ค่ะ มื้อนี้เนาะ
บนเวที
วันที่ 30พฤศจิกายน
ลำเพื่อนออนไลน์ครับ
2564เป็นวันคล้ายวันเกิดหนุ่มโจนะคะก็ขอให้เพิ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นที่รักของทุกๆคนนะคะ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับเพราะว่าสองคนนี้เขาอยู่ด้วยกันนะครับก็คงจะไม่เป็นไรนะพี่น้องนะครับหวังว่าคงไม่มีดราม่านะครับ
ค่ะ รักนางรักนาง
ต่อครับ ถ้ารักนางจะทำยังไงครับ
รักนาง
การที่จะรักกันคนเรารักกันทำยังไงครับ
มื้อนี้สวยเป็นพิเศษ
ผู้ใดสิหอมกันเอาไปเนี่ยเอา
ใส่ลงทุนใส่ชุดเลยนะคะเนี่ยครั้งแรกเลยค่ะ
ชุดนี้สั่งเป็นพิเศษ
ตัดเฉพาะงานนี้โดยตรง
อย่างกระซังบอกว่าถามก่อนสิเบิ้งว่าคนหักกันเห็นยังกันเอา
เอาบ่เห็นกันสิได้นอนรับเพื่อนออกมาที่นี่ก็ได้
พี่น้องก็เห็นนั่นน่ะ พี่น้องทั่วโลกอยากเห็นขนาดนี้
เห็นจังไหนก็ไปเห็นกันอยู่ทั้งห้องบ่ต้องสิมาเห็นกันอยู่จังซี่เด้
พอเอาอยู่นี่เอาแค่เซิร์ฟแสดงความรักกัน
บ่
ต่อหน้าพี่น้องถือว่าเป็นพยานเปิดครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง
รักนะแม่น้องลำเพลิน
หลังจากปีที่แล้ว รักนะจุ๊บจุ๊บ บ่หักซื้อพี่น้องและวันนี้ทราบว่ามีเพลงพิเศษด้วย เบอร์นี้สิให้สองคนมี
ครับ
เอายังไม่หอมคืนเลย
ตั้งคนซื้อไปกัน
ผู้ใดมาท่านหอมไผ่
แต่ว่าทั้งนี้คู่จิ้นครับ สองไม่ลูก
ซอต้องหอมคืนด้วย
เสี่ยวไอ้ทั้งสองนี่สร้างไฟมงคลสตูดิโอครับเนี่ย ผู้ดูแลระบบเครื่องเสียงเวทีของทีมงานสาวน้อยเพชรแพง
คนเฮา
นะครับพี่ไส้แล้วก็เนี่ย
ในฐานะอ้ายใหญ่
พี่ไส้ทั้งขอนแก่น
กลัวสิมาหอดมือนี้ได้
หัวหน้าทีมผู้บริหารหนูพันธ์วิเศษศิลป์ครับเนี่ย
กลัวสิฟันฝ่าอุปสรรค มาจนหอดมือนี้ได้
หมอลำขอนแก่นครับ พี่อุดครับเนี่ยโอ้ยฮักแพงแบ่งปันกันครับ
มันสุขมันทุกข์
เคย พูดให้ผู้หญิงคนนี้ฟังอยู่แล้วว่า
มาเซอร์ไพรส์มา
คืออายนี่ไปเฮ็ดงานหลายจังหวัด ไปเฮ็ดงานหลายประเทศ ข้ามน้ำข้ามทะเลเลย หรือเจอผู้หญิงมากมาย
ครับ
ผ่านอุปสรรค แล้วก็ด้วยประสบการณ์ ด้วยอายุเนาะ ด้วยหน้าที่การงาน ถือว่าเฮาพ้อหลายคน ด้วยกาลเวลาที่ผ่านไป อ้ายบ่ได้ลืมเธอนะ อ้ายบ่ได้ทิ้งเธอ ทุกวันนี้อ้ายก็ยังมีเธอ ถึงแม้ว่างานของอ้ายมันเสี่ยงที่จะพ้อผู้สาวหลาย ไปเฮ็ดงานร้านอาหาร เป็นนักร้อง เป็นพระเอกหมอลำ เป็นแดนเซอร์ พ้อผู้สาวหลายๆ จังซี้ แต่ว่าอ้ายสามารถแบบ
หยังกะซ่างสรุป ผู้นี้ถ่าผู้นี้รอ โดยใส่ความหวังว่า ฟ้ามืดบ่ดนดอกเพิ่นว่า แบบ
เอาเธออุ้มพากองไฟขึ้นมา พากองไฟไปด้วยกัน
พี่น้องครับ
ก็ถือว่า
น้องชายหล่าหนุ่มโจนะครับ กับซอนุชกำลังที่หวานแหวว
พ่อแม่
นะครับ ก็ขอบคุณ FC แฟนคลับ ขอบคุณพี่น้องนะครับ
พนม
แฟนเพลงแฟนหมอลำที่
นะครับ พี่น้อง
ให้กำลังใจนะครับ
อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่นนะครับ
Happy Birthday หรือ Birthday น้องชาย
วันเกิดของผมมื้อนี้ครับ
หนุ่มโจ
ผมขออนุญาตพูดถึง
เลี้ยวขึ้นไปข้างบนครับ
ทางด้านนะครับ เมื่อกี้เป็นเรื่องของ
เพิ่นส่วนตัวเนาะ คงสิดีใจนะครับ คันเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ครับ ตอนนี้
ขอบคุณนะครับ ผู้ที่อยู่บนฟ้านะครับ ผู้ที่อยู่ในโลกนะครับ มื้อเช้านี้ได้เห็นแม่ไห้นะครับ ได้เห็นแม่ไห้ รู้สึกว่าปกติแม่ลาวสิร่าเริงมาตลอดเลย พอลาวกลบหัวใจลาว กลบความรู้สึก เอาความสนุกสนานกลบความคิดฮอด แต่ว่ามื้อเช้านี้ลาวบ่สามารถพาความรู้สึกที่ออกจากหัวใจลาว ผมฮู้อยู่ว่าแม่ลาวคิดฮอดพ่อ หลังจากที่ผมก้มกราบเท้าแม่ แม่ก็บอกว่าอย่าทิ้ง อย่าทิ้งแม่เด้อลูก พ่อบ่ยังแล้ว หลังจากนี้แม่น้ำตาออก แม่ก็ว่าปกติสิมีพ่ออยู่ข้างๆ ทุกๆ ปีนะครับ ปีนี้บ่มีพ่อ แต่พ่ออยู่ในหัวใจของผมและลูกๆ ตลอดเวลา ผมฮู้ว่าพ่อต้องได้รับฟัง พ่อต้องฮู้ พ่อต้องเห็นครับ ลูกชายคนนี้ พร้อมอ้าย พร้อมชาย พร้อมครอบครัว พร้อมที่จะสืบสานเจตนารมณ์ วัฒนธรรมคำว่าลำเพลินนะครับ สู้ไป เฮ็ดไป บ่ทิ้งบ่ป๋า สานฝันตามพ่อได้สร้างไว้ นะครับ ขอบคุณคุณพ่อ ผู้บังเกิดเกล้า ขอบคุณแม่สุภาพ แม่พระผู้ใจบุญ ขอบคุณอ้ายผม ป๋าอำนาจ นามวงศา นะครับ ผมไปอยู่นำแต่น้อยๆ นะครับ ลูกผู้ชายด้วยกัน ส่วนมากสิบ่ได้บอกฮักกันนะครับ แต่ว่าเข้าใจกัน
เลิกโรงเรียนมาก็เฮ็ดแนวกินสู่น้อง
ครับ
ตื่นเช้าขึ้นก็เฮ็ดแนวกินสู่น้อง พ่อกับแม่ไปลำ
แล้วก็อีกคนหนึ่งครับ ผู้ใหญ่มานะชัย อ้ายชายนะครับ ที่ดูแลวงมาตลอด เคียงข้างกับแม่มาตลอด ช่วงหนุ่มโจไปนอกต่างๆ นะครับ แล้วก็นะครับ สู้นำน้องจนมีสาวน้อยแพงมื้อนี้ แล้วก็อีกคนครับ แฟนคลับสิว่าค่อยเห็นก็คือหนุ่มเอ็ดเพชรบ้านแพง
เราบ่มักออกกล้อง
นะครับ หนุ่มเอ็ดเพชรบ้านแพงคืออ้ายอีกผู้หนึ่งครับ เรามีจำนวนด้วยกันสี่คน แต่อ้ายผู้นี้อาจสิบ่คือหมู่จักหน่อย
ครับ
ครับ
มาแขกหลอด
ครับ
ไปตามภาษา แต่ยังรักทุกคน มันบอกว่าฮักทุกคน
ในสายเลือดอ้ายคืออ้ายทุกคนครับ ฮักแพงสุคน
อ่ะ มันสิเดิกบัดที่นี่
ครับ
คือได้ยินข่าวว่าซ้อมมาคักมาแน่เนี่ยเอา
หาซ้อมอะไรเนาะ
ขอบคุณพี่ ขอบคุณน้อง ขอบคุณ FC แฟนคลับ ผู้ติดตามทุกท่านนะครับ
ขอบคุณ
คลิปนี้
นะครับ
ก็คงจะส่ำนี้ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ
ครั้งแรกในชีวิตที่เราจะได้ยิน ครั้งแรกคู่ชีวิตที่จะได้